ขออภัยนะครับ ตอนใส่ซีลกับ เสียบเฟืองไม่ได้ถ่ายนะครับ พอดีถ่ายแล้วสายเข้ามาคลิปผมเลยหายไปนะครับ อันนี้ใส่เฟืองเข้าไปแล้วก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้ครับ ใส่ลูกปืนใส่ริมนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาใส่เฟืองชุดวอร์มเกียร์นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าวอร์มเกียร์นะครับ วอร์มเกียร์ของแคมหนีบ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์หมุนวอร์มเกียร์นะครับ ต่อไปเราก็จะมาใส่เฟืองตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เฟืองชุดทองเหลืองเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่ลูกปืนแล้วก็ใส่กิ๊บล็อกนะครับ
UC2 Plus Turmeric
นี่ครับลูกปืน ใส่เข้าไปครับ ใส่ชุดเฟืองทองเหลือง ใส่ลูกปืนใส่กิ๊บล็อกเสร็จแล้วนะครับ ให้จับตั้งขึ้นนะครับ เอาลูกปืนหย่อนลงไปนะครับ มาอยู่ ทางด้านนี้นะครับ แล้วเราก็จะมาหมุนเกลียวเฟืองเข้าไปนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ใส่อย่างนี้จะใส่เฟืองเข้าไม่ได้นะครับ ระวังหนีบมือนะครับ เกือบกัดมือช่างแล้วนะครับเมื่อกี้